สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผม xcrosz ครับ คลิปนี้ขออนุญาตใช้มือถือถ่ายเนื่องจากว่ากล้องแบตหมดแล้วก็ขี้เกียจรออยากถ่ายเลยนะครับ เรามาอัปเดตเรื่องคอมของเราหน่อยดีกว่าเนาะ อ่ะคอมผมตอนนี้นะปัจจุบันนะครับ มี แท้งน้ำตัวหนึ่งผมจำได้ไหมเครื่องผมเคยใส่แท้งน้ำ2ตัว พังไปตัวหนึ่งครับ อายุการใช้งานมัน 2-3 ปีแล้ว เหลือแค่ตัวเดียวนะ อันนี้ก็คือตัวที่ทำคอมจมน้ำนะ ก็สรุปว่าCPU เนี่ยใช้ซิงค์น้ำแบบปิดอันเดิมไปก่อน ยังไม่ได้แต่งเพิ่มนะครับ คิดว่าในอนาคตน่าจะปรับไปใส่ชุดน้ำเปิดเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ยังเราใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ ส่วนการ์ดจอก็ใช้บล็อกการ์ดจอเดิมอยู่นะฮะจริงๆไฟมันเสีย จริงๆจะต้องมีไฟออกมาที่การ์ดจอด้วย แต่ว่าผมไปเสียบรูผิดช็อตเลยนะครับ หน้าจอดิจิตอลก็หายไปแล้ว ส่วนบล็อกการ์ดจอเนี่ยในอนาคตคิดว่าอาจจะเปลี่ยนนั่นแหละ อาจจะไม่ใช้ตัวของบาโลแล้ว แล้วก็ซิงค์ลมไอตัวหม้อเนี่ย ผมซื้อมาแค่ 500 กว่าบาทเอง ผมว่ามันกากไป อีกอย่างพัดลมเนี่ย ผมเสียบตัว control ที่ปรับความแรงของลมไม่ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะแก้วันนี้แหละ คุณจำได้ป่ะผมเคย แคสเกม VR Half-Life ที่ผมไม่ได้ทำต่อที่ค้างไว้อยู่ part ที่ 3 เนี่ย เพราะว่ามันเล่นแล้วมันดับไงพอเล่นไปเรื่อยแล้วมันดับ ผมว่าสาเหตุน่าจะมาจากอุณหภูมิของการ์ดจอมันร้อนเกินไป ในคอมเนี่ยตั้งไว้ว่าอุณหภูมิให้ limit อยู่แค่ 84 องศา ผมคิดว่ามันน่าจะเกินและการ์ดจอน่าจะร้อนเกินไป ทีนี้เนี่ยผมก็เลยจะลองเปลี่ยนหม้อน้ำดู ใช้หม้อน้ำที่มันใหญ่ขึ้น อันนั้นน่ะมันแค่อันเล็กๆ บางๆ ราคาถูกด้วย แต่อันนี้เราจะใช้ของบาโลเลย นะครับ ก็คือหม้อน้ำที่เราใช้ในคอมจมน้ำนั่นแหละ จะเอามาใช้กับคอมเครื่องนี้ ซึ่งเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากสายยางแล้วก็มีเท่าเดิมอยู่แล้ว ก่อนอื่นเลย ผมจะให้ดูก่อนว่าตอนเล่นเกม VR เนี่ยมันร้อนแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะมาดูอุณหภูมิของการ์ดจอและ CPU กันครับ อุณหภูมิของ CPU ปกตินะครับ 56 องศา แต่ว่าที่ GPU เนี่ยมันขึ้นไป 80 องศาเลย ซึ่งอีก 20 องศามันก็จะถึงจุดเดือดแล้วอะครับ การ์ดจอที่ดีเนี่ยไม่ควรร้อนถึง 100 องศาถูกว่า เพราะงั้นคลิปนี้ก็จะให้มาเปรียบเทียบดูว่าตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรใช้หม้อน้ำกากๆอะแล้วกับแค่2พัดลมอะมันจะเย็นเท่าไหนนะครับ เนี่ยครับพอทดสอบไปเรื่อยมันก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 82 องศา นะครับ ซึ่งอยู่ในจุดที่อันตรายแล้วครับท่านผู้ชม
เห็นไหมครับท่านผู้ชม พอเราเล่นเกม VR เนี่ยอุณหภูมิมันขึ้นไปแตะ 80 องศาเลย ซึ่งผมว่าคือมันก็ได้แหละ แต่มันสูงไปแล้วก็มันเสี่ยงต่ออาการดับมากๆ ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยจะลองใช้วิธีเปลี่ยนหม้อน้ำให้มันใหญ่ขึ้นดูนะครับ แล้วก็จะ ลองเพิ่มน้ำเข้าไป น้ำอาจจะน้อยไป แล้วก็จะลองปรับรอบพัดลมดูนะโอเค เราไปลุยเลยครับผม อ่ะ เสร็จแล้ว ในระหว่างที่ผมติดพัดลมเนี่ยผมก็ปิ๊งไอเดียได้อีกนะครับ ผมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยก็คือผมอยากติดพัดลมเพิ่มข้างหลังให้มันกลายเป็น4พัดลมคือผมรู้แหละ2พัดลมมันก็ช่วยให้เย็นได้นะครับ หมุนให้ลมมันผ่านแต่ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมอะติดพัดลมเพิ่มอีกสัก2ตัว มันจะช่วยไหม ซึ่งเราก็จะต้องติดตั้งเข้าไปในเคสก่อนแล้วก็เอาพัดลมอีก2ตัวน่ะยึดผ่านน็อตยาวเข้าไปแล้วก็ยึดกับตัวเคสนะครับไปเอาไปติดตั้งก่อนดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชม สิ่งที่ผมจะทำก็คือ เอาหม้อเนี่ย เชื่อมันแน่นแล้ววะ ข่าวร้ายครับท่านผู้ชม เคยหม้อนี้มันใหญ่ไป มันเอาเข้ามาแปะตรงนี้ไม่ได้ มันชนการ์ดจอ เพราะงั้นที่เราพอจะแก้ไขได้ก็คือไอ้ซิงค์พัดลม3ตอนด้านบนน่ะ ย้ายมาไว้ข้างล่าง แล้วเอาไอ้หม้อเนี่ยที่มันใหญ่ๆอ่ะขึ้นไว้ข้างบน ผมบอกเลยว่างานหยาบเพราะสายยาวไม่รู้จะพอเปล่า มันไม่รู้จะยาวพอไหมอ่ะเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันครับ ต่อสายยาง เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปก่อนเส้นหนึ่ง ก็คือเส้นนี้ โยงกันมั่วเลยหาเลย รอบนี้เข้าง่ายไปไม่ยาก ไม่ไหลเนาะแหวนมีเนาะ โอเคนะโอเคผมจะปล่อยอีกท่อนนึงไว้ก่อน เอาเลยครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อย สายตรงนี้ ไม่โดนนะห่างอยู่ น้ำเหมือนเดิม แท้ง เข้าการ์ดจอการ์ดจอเสร็จขึ้นหม้อหม้อหน้าตาแปลกประหลาดมาก แล้วก็ไหลกลับเข้าแท้งหวังว่าคงจะไม่รั่ว ไป เดี๋ยวกดเปิดเลยดีกว่าป่ะ ว้าว เอ้า ไฟไม่ออกเฉยแต่ไฟด้านบนออกนั่นอะไรค่อยจัดการแล้วกัน ก็ดูแล้วไม่มีตรงไหนรั่วนะครับ ปกติดีแต่เดี๋ยวต้องแก้เรื่องไฟตรงนี้
เอาเลยครับมาลองทดสอบรอบนี้อุณหภูมิของการ์ดจอก็อยู่ที่ 54 องศา 53 องศานะครับแต่มีปัญหาใหม่ก็คือ CPU ดันร้อนขึ้นเกือบ100ซะงั้นครับ น่าจะเป็นเพราะผมถอด CPU ออกมาแล้วหมุนไม่แน่นแล้วก็ทาซิลิโคนไม่ดีครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปปรับรอบพัดลมอะไรให้มันดีขึ้นด้วยอีกอย่างตอนนี้นะครับ มันก็ยังอยู่ในโหมด overclock นะซึ่ง 4,500 ถึง 4,700 overclock เนี่ยมันสูงมากนะครับ ความร้อนมันก็น่าจะเยอะอยู่เดี๋ยวผมจะลดลงให้เหลือสัก 4.0 ครับ
CPU มันร้อนผมก็ต้องมาปรับพัดลมเนี่ยครับ ให้มันทำงานหนักขึ้นหน่อย ตอนนี้ก็ลดระดับการ clock ลงมาให้เหลือประมาณ 4,000 นะครับ ก็อยู่ค้างอยู่ที่ 399 ลอง refresh ดูเรื่อยๆเห็นไหม มันขยับอยู่ประมาณนี้แหละ
เอาละครับทีนี้ลงตัวแล้ว CPU ก็อยู่ที่ 63 องศา แล้วก็ GPU 50 องศานะครับ การ์ดจอก็วิ่งกลางๆแล้ว นะแต่ว่าเรื่องการ render ความแรงออกมาเนี่ยก็เต็มประสิทธิภาพนะครับ ส่วนเรื่องอุณหภูมิก็เราคุมได้คงที่แล้ว สรุปว่า 4 พัดลมได้ผลว่าคุณการ์ดจอเย็นขึ้นเยอะเลยครับ ดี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 
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเอาพัดลม ขึ้นไปด้านบน เย็นขึ้นเยอะนะครับ CPU ก็ต้องปรับ clock ลงมาอยู่ที่ประมาณ 4,000 นะครับ เราก็ได้ FPS ที่น่าพอใจแล้วนะครับ ความลื่นนะก็สูงสุด 144 ตามค่าแว่นเลยนะครับ แต่ว่าบางทีก็ drop ลงมาเหลือ 70-80 ก็ ไม่มีปัญหาครับงั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ รอบหน้าจะมาทำอะไรกับคอมให้มันพังอีก เดี๋ยวรอดูกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับผม